ฮาวาเอียนปูอัดสูตรรวม <laughs> เฮ็ดกินเฮ็ดได้ก็ได้ตัวว่าสันว่า อุ้ยดูครับ ว้าว นานๆทีทำกิน นานๆที่เฮ็ดกินก็แซ่บอยู่เด้อเนาะ พิซซ่าฮาวาเอียนปูอัด ฮอทดอก หั่นเต็มๆ เฮ็ดกินก็ ง่ายนะครับเนาะ ทำกินก็ง่ายทำขายก็รวย มื้อนี้สิเฮ็ดพิซซ่าปูอัด ฮาวาเอียน <laughs> สูตรรวม ซอสพิซซ่าครับ โอ้ย แซ่บบ่แซ่บก็อยู่ที่ซอสนะครับถ้าซอสแซ่บมันก็แซ่บ ทา ซอสพิซซ่าให้ทั่วๆทั่วแผ่นนะครับ ตอนนี้เป็นแผ่น9 นิ้วนะครับ ทาซอสพิซซ่าให้ทั่ว แล้วก็ ชีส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  แล้วก็โรยชีสกันครับ โรยชีสบางๆก่อน รอบแรก โรยชีสลงไปบางๆแล้วก็ตามด้วยท็อปปิ้ง พวก ฮอทดอกปูอัดนะครับเนาะ วางกระจายให้รอบๆ ให้สม่ำเสมอนะครับเนาะ ทำกินก็ได้ทำขายก็รวยโอ้หนาไหม เต็มเลย หน้าเต็มเลย แล้วก็ ฮาวาเอียนต้องมีสับปะรด นะครับเนาะ เขาต้องเสียบปลั๊กไฟไว้ก่อนดิ เสียบปลั๊กไฟเพื่ออุ่นเครื่องไว้ก่อนนะครับ อุ่นเครื่องไว้ก่อนเปิด ใส่สับปะรดกระจายให้ทั่วนะครับเนาะ กระจายให้ทั่วแผ่น แล้ว สุดท้ายตามด้วย ชีสอีกรอบนะครับ อันนี้เป็นชีสยืดนะครับเนาะ โอ้ ถ้าขายกับยุติแผ่นละประมาณ250 บาท เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ใส่ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือมายองเนส ออกจากตู้เย็นไหม <laughs> ออกจากตู้เย็นใหม่ๆเลย <laughs> มายองเนส ปิดหน้า ให้ทั่วนะครับเนาะ ออกจากตู้เย็นไหม เต็มๆเลยครับเครื่องแน่นๆเลย นะครับ ออกมาจะเป็นยังไง เครื่องแน่นๆ มาดูกันครับ เอาใส่ในตู้เอาใส่ในเตาอบ ได้ที่แล้วก็วางลงไปนะครับเนาะ แล้วครับปล่อยให้เครื่องปล่อยให้เตาอบทำงานจักประมาณจัก5จัก10นาที จะมาเบิ่งนะครับว่าหน้าตามันจะออกมายังไงฮาวาเอียนสูตรรวม ฮาวาเอียนปูอัดสูตรรวม <laughs> เฮ็ดกินเฮ็ดไหนก็ได้ตัวว่าสันว่า ปิ้งล่ะครับ มาดูกัน ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง แต่ระวัง <laughs> หมื่นวับเลยครับ <laughs> อุ้ย สวยงามตามท้องเรื่อง สวยงามตามท้องเรื่องครับโอ้ยบอกเลยครับ แล้วก็ตัด ครับ ตัดให้สวยงาม ตัดให้สวยงาม อู้เครื่องมันแน่น <laughs> เครื่องแน่นเปี้ยเลย <laughs> เครื่องแน่นเกินไป <laughs> เฮ็ดกินเนาะ บ่แม่นเฮ็ดขายเลยตอนนี้ เครื่องแน่นเปี้ยเลย จะแซ่บ ดูใบมีดกระแซ่บ คุณนะ ครับ หอมกลุ่น ว้าว สวยงาม สวยงามมาก ฮาวาเอียนสูตรรวม สูตรนี้ใส่ ท็อปปิ้ง เป็นฮอทดอกแล้วก็ ปูอัด สับปะรด เป็นตัว ที่ทำให้รสชาติมันอร่อยมากขึ้น ฮาวาเอียนสูตรรวมเฮ็ดกินหน้าเต็มๆ บุย แซ่บแซ่บแซ่บ กินกับกาแฟครับ กาแฟตอนเช้าเช้า กับ ฮาวาเอี้ยน อุ้ยดูครับ ชีสยืดยืด อร่อย กับกาแฟร้อนๆตอนเช้าครับ สุดยอด อร่อยมาก มามาครับมา กับกาแฟตอนเช้า อร่อยมาก